สองใบแล้วด้วยนะ
อืม
ว้าย
มันต่างกันยังไงอะ
ใบที่สองเป็นใบอินเตอร์
ยัง
อืม
พร้อม squat มาค่ะ
มา
ไปไหมจ๊ะ
ไปจ้า
อ่า
ล่าสุดไม่เป็นดาราสาวแล้วค่ะจะไปเป็นเทรนเนอร์สาวแล้วจริงไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่ายังจำกันได้อะเมื่อปลายปีที่แล้วอะจ๋าให้สัมภาษณ์แบบนักข่าวทุกๆท่านเอาไว้ บอกว่าจ๋าจะไปเรียนเพิ่มเป็น personal trainer ซึ่งก็ทำได้แล้วค่ะ
ค่ะมีใบ cer การันตี
ใช่แล้วแอบไปเรียนมาโดยที่แบบไม่บอกใคร เพราะว่ากะว่าถ้าสอบไม่ผ่านจะไม่บอก
<laughs> กี่ใบนะคะพี่จ๋าได้
สองใบแล้ว
มีใบอะไรบ้างคะ
คือมีใบที่เป็นใบ cert เป็นวุฒิของไทยค่ะ ซึ่งเป็นแบบวุฒิที่แบบทุกคนยอมรับในประเทศไทย
อ่า
แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นใบที่เป็น international
อ๋
มันยากไหมครับ
ค่ะ
อ
กว่าจะได้มา
แต่ว่า train เมืองนอกก็ได้หรอ
มันต้องยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ได้ทั่วโลกเลยค่ะ
อืม
ค่ะขอดูซิกแพคหน่อยค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยเปิดด้วยนะ
อย่า
แสดงว่าตอนนี้ดูแลแบบร่างกายตัวเองดีมากๆในระดับ
ใช้ firm firm
firm สุด
จ๋าออกกำลังเรื่อยๆอยู่แล้วอะแต่ว่าอันที่ไปเรียนอะคือมันไม่ใช่แค่ไว้ดูแลร่างกายตัวเอง คือเราอยากมีความรู้ที่ถูกต้องที่เราเคยบอกคนอื่นไว้ว่า เวลาที่เขามาดูเพจเราอะแล้วเขาก็จะถามแล้วเราก็ไม่กล้าตอบเพราะเรารู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้มีความรู้ที่มันเป๊ะ เราก็เลยไปเรียนเพิ่มค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งอะก็คืออยากเอาไว้แบบ
อืม
train คุณพ่อคุณแม่
อ๋ออันนี้คือไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะแบบไปแบบทางนี้แบบจริงจังเป็นอาชีพหลักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จ๋า
จาก
หรือหลัก
จากคิดว่ามันสามารถต่อยอดได้ค่ะ
อืม
ค่ะคือเป็นคนชอบทำหลายอย่างอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะก็คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าเราชอบมันเป็น passion แล้วก็รู้สึกดีใจเวลาที่แบบได้คุยกับคนเรื่องสุขภาพ
เออ เออจะมีแบบว่าคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ไหมคะเรื่องแนวออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยให้คนได้แบบหรอ
มีตลอดเลย
ก็คือเป็นสายนี้เลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์
เป็นวงการจ๋าไหมคะตอนนี้
<laughs> ต้องลองดูอ่ะเรา squat พร้อมกันไหมคะหรือเราจะ
โอ้
squat เฉยๆไม่ได้ jump squat ไหมคะ
โอ้โหตึงอะสิแม่
โอ้กี่ร้อยดีคะ
จำสคอร์ร้องไห้เลย
กี่ร้อยดีคะ
ค่ะ
กี่ร้อยดีคะต่อวัน
สัก 300 เดียวอักเสบกันหมดทั่วหน้า
โอ้ สามทีก็ซุดแล้วค่ะ
แล้วมีลูก train ยังคะมีคนมาสมัครยัง
มีแต่ว่ายังไม่เปิดรับนะแต่มีคนมาแบบมาสมัครแล้ว
เออ
นั่นก็คือเพื่อนเรา
ค่ะ ไม่ใช่เพื่อนด้วย
อืม
คือจ๋ามีเพจอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วจ๋าจริงๆจ๋าออกกำลังอยู่แล้วไงแล้วคราวนี้เขาก็พอเห็นว่าได้ใบแล้วอ่ะเขาก็แบบให้เปิดเลยอยากจะแบบมา train ด้วยจ๋าก็บอกว่าเดี๋ยวขอสะสมประสบการณ์แป๊บนึง
เอาแล้วเพื่อนเพื่อนเราล่ะคะแบบคุณคลีคุณอะไรเงี้ยเขาแบบอยากจะมาสมัครด้วยไหมเอ่ย
อืม
เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะคุณครีอยู่แถวเนี้ยค่ะช่วงนี้เขากลับมาฟิตเหมือนกัน
ถ้าอยากเป็นลูกศิษย์คุณจ๋านี่ต้องแบบว่า
เออ
ยังไงคะ
ต้องแบบไหนต้อง type ไหนหรือว่าต้อง
เออ
passion อะไรถึงแบบจะต้องได้เป็น
จริงๆจ๋าอยากให้เหมือนกับว่ามาแชร์กันดีกว่าเพราะว่า ทุกวันเนี้ยมันมีคนเข้ามาถามอยู่ตลอดอยู่แล้วว่าแบบเริ่มยังไงดีแล้วแบบทุกครั้งที่เวลาที่เขาบอกว่าเอ้ยดูเพจแล้วเราเล่นตามอ่ะเราก็แบบมีความสุขเพราะว่าเมื่อก่อนจ๋าไม่เคยคิดเลยนะคือจ๋าก็คิดว่าแบบเออมันก็คือการออกกำลังเฉยๆอ่ะแต่บางคนพอเขามาแชร์ความรู้สึกจริงๆว่าแบบเฮ้ยพอเขาได้ขยับพอเขาได้ออกกำลังกายจริงๆแล้วแบบชีวิตเขาดีขึ้นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
อืม
ยมันก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมีความสุข happy ที่แบบได้ทำให้คนแบบเขาสุขภาพดีขึ้นอ่ะ
พี่จ๋าจะมีแบบว่าโปรเจกต์ปั้นหุ่นเพื่อนดาราน้องๆหรือใคร
แพงไหม ร่าง
ร่าง
อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ร่างทอง
ทอง ทั้งหลายคน
ร่างทองเออ
อนันดาไหมคะ
อนันดาเขาร่างทองอยู่หรอปะ
เออบางช่วงเขาก็ไม่ทอง
เดี๋ยวไปเดินมาแล้วก็เปิดดูว่า
เอ
เอ
ทองไหม
อ
อ
หรือว่าใกล้ตัวคุณสามีไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะอันนั้นเขาเล่นเองอยู่แล้วค่ะ
หรือว่าเขาทองอยู่แล้วหรือเปล่า
ต้องเปิดดูเหมือนกัน
เออ
อันนี้คือคุณสามี support เต็มที่เนาะเรียกสามีได้ใช่ไหมมันเขินๆ
ใช่ อ๋อเป็นแฟนตลอดไปค่ะ
เออ
<laughs> วัยรุ่น
เขาว่ายังไงเขาว้าวไหมที่แบบว่าเราแบบโอ้โห ร่าง
เห็นมาตลอดเห็นมาตลอดค่ะก็คือสนับสนุนเป็นเรื่องที่ดีที่ควรทำอยู่แล้ว
ก็แบบ
อ๋อค่ะแล้วถ้าควรถามเรื่อง
ค่ะ
plan มีทายาทมีอะไรเงี้ยเรางานเราแม่
อ่าพี่จ๋าวางไว้ยังไง
จ๋ากะว่าจะยกมรดกให้กับนักข่าวทุกคน
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
พูดแล้วนะคะ
มีหลักฐานนะเมื่อกี้
เมื่อกี้อัดเห รอ
digital footprint นะคะ
ใช่
เมื่อกี้อัดไว้เหรอ
มี
นักข่าวก็ไม่มีผัวกัน
เออ
record เหรอ
หลายคนอยู่ค่ะ
เออ
อุ้ยแรง
อันนี้จริงๆหรือยังไงคะ
อะไรคะหมายถึงยกมรดกอ๋อ
เรื่องทายาทเรื่องอะไรเงี้ย
แต่ละคนคนได้คนมา ค่ะไม่น่าจะค่ะไม่น่าจะ
เออคือคุยกันแล้วว่าน่าจะแบบไม่เหมาะกับ
ใช่
คู่เรา
อายุเลยไปแล้วค่ะ
อ๋อ
อายุค่อนข้างจะเลยไปเยอะแล้วค่ะ
สมมุติผีผลักละจ๋า
ผีภาคเหรอคะ
เออ
ผีผลักปุ๊บปั๊บแบบอุ้ยมัน
ปุ๊บปั๊บรับโชค
feel โรแมนติกเกิดขึ้นแล้ววันนั้นก็วันนี้
Enjoy แล้ว
คือ
match กัน
โดยส่วนตัวค่ะคือไม่ได้กำหนดว่าแบบเดี๋ยวทำไมมีแบบวิ่งมา ไม่ได้กำหนดว่าแบบจะมีหรือจะไม่มีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะคราวนี้คือปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ
อืม เออแต่ว่าตอนนี้ก็คือตัดสินใจแล้วว่าไม่มีแล้วแหละด้วยวัยด้วยแรงต่าง
ถ้าให้คิดว่าแบบจะพยายามเนี่ยคงไม่
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าจะมาก็ไม่เป็นไรไม่ติด
ไม่ได้ติดค่ะแต่ว่ามันก็ดูแค่ว่าแบบเราสามารถหรือเปล่า
เออมีภาพเราแบบเป็นคุณแม่ไหมคะพี่จ๋าในหัวเราอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นแม่มีลูกขึ้นมาเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย
พาออกกำลัง
อ๋อ คลอดมาปุ๊บพาลูกออกกำลังกายเลย
ใช่
สควอตอะไรต้องมาก่อนเลย
ยกดัมเบล ใช่ดัมเบลต้องเป็นทองคำ
อ๋อ
รับขวัญหลานต้องให้ทองเป็นดัมเบล
โอ
โอ้
้
เอาละ
หนักแล้วทีนี้
ตามนั้น
<laughs> สงสารเลย
เอาละ งานแสดงล่ะคะหลายคนแฟนๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คิดถึงนะ เจจ๋าในตำนานจะกลับมาแบบรับงานรับอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ จ๋ามีบทส่งมาเรื่อยๆนะ
อืม
ค่ะแต่ว่าจ๋าอยากจะบอกว่าแบบจ๋าก็รอบทที่มันแบบมันใช่อ่ะจ๋าก็รอบทที่ใช่คือบางคนคิดว่าแบบอุ้ยไม่รับแล้วหรออย่างเงี้ยค่ะรับนะคะแต่ว่าอยากให้แบบได้ดีทั้งสองฝ่ายคือดีกับคนที่มาจ้างเราด้วยแล้วก็ดีกับเราด้วย
อืม อืม
ค่ะเพราะฉะนั้น
คิดถึงไหมคะคิดถึงวงการคิดถึงบรรยากาศเมาท์มอย
คิดถึงอย่างวันนี้มาก็คิดถึง
เออ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูหนังก็คงแบบคิดถึงแล้วก็คงตกใจมากว่าแบบตายจริง20 ปี
<laughs> ไวมาก
น่ากลัวจังเลยค่
ไม่แต่เราสวยเหมือนเดิม
เออ
เราสวยเหมือนเดิมไหม
ไง
อะไรนะคะ
เราสวยเหมือนเดิมสวยกว่าเดิมด้วย
เราสวยเหมือนเดิม
นี่แอปเอิบอะไรบ้าง
เออ
นะคะ
เอาจริงๆเราใช้ป้าแอป
อะไรนะคะแอปเหรอ
ใช่ไหมแอปพลิเคชันแต่งรูป
ใช้แต่ใช้ไม่เยอะ
อืมแอปเดียว
เพราะว่ากลัว
App Store นะแม่เนาะ
<laughs> จ๋ากลัวว่าถ้าเราแต่งเยอะมากเกินไปเดี๋ยวคนมาเห็นคนมาเห็นของจริงแล้วเขาจะแบบ
<laughs> อ่ะ อ๋อ
ไม่เหมือนไม่ต้องปกกับอีกอัน
อ๋อ
เออ
นึงอ่ะเดี๋ยวจะทำให้เราเคยตัว จำหน้าตัวเองไม่ได้
อ๋อ เออเออ
เออเราก็เลยแบบเอาบ้างแบบเขี่ยๆนิดหน่อย
เออ
เคลียร์
แต่ตัวจริงเราก็สวยอยู่แล้วสวยประจักษ์เนาะ
นิดหน่อย โอ้ย
เออ แต่ว่าถ้าเจอบทที่ใช่ก็คือกลับมาเล่นเนาะพี่จ๋าเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเจอบทที่ชอบแล้วแบบทุกอย่างพอดีคือจ๋าก็ยังคิดถึงงานแสดงเสมอ
อืมอืมอืมตอนนี้อะไรเป็นหลักของพี่จ๋าที่พี่จ๋าทำนอกจากเทรนเนอร์ธุรกิจหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
โหคือ ใช่จ๋าทำชุดออกกำลังกายด้วยค่ะแล้วก็ทำเสื้อผ้าแฟชั่นด้วยแล้วก็เป็นวิทยากรด้วย
อ่า โอ
เพราะว่าจริงๆหลักๆทุกอย่างมันรวมอยู่ใน
้
whatever ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะอย่างที่จ๋าเป็นวิทยากรก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
mindset
ฮะ
แล้วคราวนี้ก็เพิ่มพ่วงมาเป็นตอนนี้เราทำเวิร์กช็อปออกกำลังได้แล้วมันก็คือครบวงจรว่านอกจาก mindset จะดีแล้วสุขภาพก็ดีด้วย
อ่า อ๋อ อ๋อดีทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกาย
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
อยากติดต่อใช้บริการขายของเลยค่ะที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะอยากติดต่อใช้บริการเหรอคะก็ติดต่อได้เลยค่ะเข้าไปดูในหน้า IG ก็ได้มีเบอร์อยู่
นี่โอเคขอบคุณค่ะพี่จ๋า
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องโย
ค่ะจ่ายอินเสิร์ตเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราขอถามเกี่ยวกับหนังนิดนึงเลย
ได้เลย
อ่าอ่ะ
แป๊บเดียว
พี่จ๋าก็เนี้ยจ๋าหนึ่งสอง โอเคค่ะ ใครนะ ได้
อ่าถ้างั้นขอจ้ะ
ได้
อะไรอะน้ำหยดด้วยค่ะ